เดี๋ยวฉันช่วยเอง
ฮะ โอ้ขอบคุณนะฮวาฮวา
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ย โอ้โหฮวาฮวาเก่งมากเลย
พี่ซินอุ๋ยคอเคล็ดหรือเปล่า
ฮะ นิดหน่อยอ่ะ
ฉันช่วยเองนะ
เอ๊ะ
มาผ่อนคลายนะ
เบาๆนะ โอ้ โอ้ฮะ
เป็นไงบ้าง
เอ๊ะ เอ๊ะ ดีมากเลยขอบคุณนะควาวา
ไม่เป็นไรมีอะไรเรียกฉันนะ พี่จือเลอมีอะไรช่วยไหมคะ
ควาวาเองเหรอเธอจัดการเรื่องตัวเองเถอะ
ตอนนี้ฉันยังว่างอยู่มีอะไรก็สั่งมาได้เลยค่ะ
งั้นเอาเสื้อสูทตัวนี้ไปซักแห้งให้ที
ได้ค่ะ วางใจได้ สวัสดีค่ะ ชุดสูทประธานโจค่ะ
ได้ค่ะ
ซักชุดสูทต้องจ่าย160 หยวนเลยเหรอ นี่มันแพงมากเลยนะ ชุดนี้ด้วยเหรอคะ
จะใช่ได้ยังไงคะ
เฮ้ยตกใจหมด
ชุดประธานโจสั่งตัดหมดเลยราคาอย่างน้อยก็เท่าตัวค่ะ
ฮะ เดี๋ยวก่อน ฉันไม่ซักแล้วขอบคุณค่ะ สบู่5 หยวนกระดานสัก10 หยวนก็ซักได้เยอะแล้ว ฉันนี่ฉลาดจริงๆเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย